YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับเปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับหนังสืออัปโหลดนะครับเป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับมาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ เพราะว่าเวลาไปตัดต่อคลิปนะครับก็จะสะดวกแก่การหาของนักเรียนนะครับก็เป็นหน้าที่ 3 นะครับเข้าในเนื้อเรื่องเลยครับผม นั่นก็คือหัวข้อที่ 3 นะครับคำสั่งบอกว่า say it say แปลว่าพูดแปลว่าบอกแปลว่ากล่าวนะครับ it แปลว่ามันพูดมันก็คือให้พูดประโยคเหล่านี้นะครับนะ ตามสไตล์การสอนของครูพี่นันตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลไปนะครับแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ประโยคแรกนะครับผมเขาพูดว่า Hello my name's Harry what's your name แปลว่าอะไรครับนักเรียน Hello นะครับเราไม่ต้องแปลก็ได้หรือถ้าแปลก็แปลว่าสวัสดีครับ My name's Harry ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าชื่อของฉันคือ Harry แต่ถ้าแปลเป็นไทยแปลว่าฉันชื่อ Harry ก็โอเคนะครับ What's your name แล้วคุณล่ะชื่ออะไร ก็เขียนคำแปลมาให้เลยครับผม คนผมสีทองนี้ก็เลยตอบว่า Hello I am Betty สวัสดีค่ะหนูชื่อเบ็ตตี้ค่ะ แล้วคนนี้นะครับซึ่งคุณครูนำตัวหนังสือมาทับไปนิดหนึ่งนะครับนะเพราะไม่มีที่จะวางแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ คนนี้ก็เลยพูดว่า Hi I'm Mark สวัสดีครับผมชื่อมาร์คครับผม Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักคุณก็ขึ้นคำแปลมาเลยครับ ส่วนคนนี้นะครับชื่อว่าเมย์นะครับก็เลยพูดว่า Hi I'm May สวัสดีค่ะหนูชื่อเมย์ค่ะหรือว่าดิฉันชื่อเมย์ค่ะ Nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกัน ส่วนคนอ้วนๆนี้นะครับผม ทักทายขึ้นมาก่อนบอกว่า Hi Anna how are you แปลว่าอะไรครับลูกๆนักเรียน แปลว่าสวัสดีครับคุณแอนนาสบายดีไหมครับ แอนนาเมื่อเพื่อนถามอย่างนี้ก็เลยตอบว่า I'm fine Ben how are you I'm fine Ben how are you แหมทำเป็นเสียงผู้หญิงบ้างนะครับนะ แปลว่าอะไรครับแปลว่าฉันสบายดีเบนแล้วเธอล่ะสบายดีไหม นะครับผม เมื่อคุณครูไลฟ์สดจบนะครับนักเรียนสามารถที่จะหยุดคลิปและฟังหลายๆรอบได้นะครับและจะได้ทราบว่าประโยคไหนแปลว่าอะไรนะครับผม ไปต่อเลยครับ
Alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay,